ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบีมก็จะมาชวนคุยเกี่ยวกับตัวเล่มทะเบียนรถ หรือว่าใบคู่มือจดทะเบียนรถนั่นเองนะคะ ก็มีหน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นของรถยนต์นะคะ เป็นสีฟ้า จะมีข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องเลขตัวถัง ซึ่งไอตัวเลขเครื่องเลขตัวถังเราสามารถเช็คกับตัวรถได้นะคะ ว่าตรงกันไหม ถ้าไม่ตรงเนี่ยนะคะ ก็มันอาจจะตัดแต่งหรือว่ายกเครื่องมาก็ได้นะคะ มีข้อมูลเกี่ยวกับผู้ครอบครองผู้ถือกรรมสิทธิ์นะคะ ดูลำดับได้ว่าเนี่ยเจ้าของคนล่าสุดเนี่ยเป็นลำดับที่เท่าไหร่นะคะรถกี่มือมาแล้วนะคะ จะป้องกันการรับซื้อของโจรได้นั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังต้องใช้เล่มเนี่ยในการไปต่อภาษีประจำปีด้วย จริงๆ ใช้สำเนาได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการโอนเนี่ยอย่างหลายคนนะคะ ซื้อรถมือสองแล้วก็ต้องไปโอนเองนะคะ ก็จะต้องมีเล่มหากไม่มีเล่มเนี่ยเราก็ไปโอนไม่ได้นะคะหน้าแรกนะคะก็จะเป็นรายการจดทะเบียนมันก็จะมีเริ่มที่วันจดทะเบียนคันนี้เป็น 9 กุมภาพันธ์ 2554 นะคะ ก็ที่เป็นคศก็ 2011 ตรงนี้ไม่ใช่ปีที่ผลิตรถนะคะ แต่มันจะเป็นวันจดทะเบียน แต่อยากรู้ว่ารถเราเนี่ยผลิตปีไหนนะคะ ให้ดูตรงนี้นะคะที่เขียนไว้ว่ารุ่นปีคศ 2010 นะคะ จะเห็นว่ามันไม่ตรงกันกับปีที่จดทะเบียนนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็เขาอาจจะผลิตปี 2010 แต่ไปจดใช้นะคะ จดทะเบียนเนี่ยปี 2011 ก็ได้นะคะ ต่อไปมีข้อมูลเลขทะเบียนจังหวัดนะคะ มีเลขตัวถังนะคะ หรือเลขตัวรถเนี่ยอันเดียวกันนะคะ มีเลขเครื่องยนต์นะคะ ตัวเนี้ยเราเช็คกับตัวรถได้นะคะ มีตัว เครื่องนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ 1,198 ซีซีหรือว่า 1,200 ซีซีนั่นเองนะคะ พูดง่ายๆ ส่วนภาคข้างล่างนะคะ จะเป็นเจ้าของรถ ดูตรงเนี้ยลำดับที่ 1 เขาบอกว่าผู้ถือกรรมสิทธิ์เป็นบริษัทนิสสันลิสซิ่งนะคะ แสดงว่าเจ้าของรถเนี่ยเขาเอาเข้าผ่อนกับบริษัทนิสสันลิสซิ่งนะคะ ผู้ครอบครองก็จะเป็นชื่อเจ้าของรถนั่นเองนะคะ หน้าถัดไปนะคะ ก็จะเห็นว่าลำดับที่2เนี่ยผู้ถือกรรมสิทธิ์เป็นชื่อบุคคลแล้วนะคะ ก็แสดงว่าเนี่ยเป็นชื่อเดียวกันกับด้านบนด้วยนะคะ ก็แสดงว่าเขาเนี่ยผ่อนครบแล้วแล้วเขาก็โอนมาเป็นชื่อตัวเองนั่นเองนะคะ เปิดหน้าถัดไปไม่มีแสดงว่ารถนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นรถมือเดียวนั่นเองนะคะ ไปดูหน้าที่ 16 นะคะ ก็จะเป็นรายการการเสียภาษีนะคะ ก็จะมีการบันทึกการเสียภาษีนะคะ แต่ละปีแต่ละปีก็ดูได้ว่าภาษีเนี่ยขาดไหมนะคะ ถ้าภาษีเนี่ยขาดเกิน 3 ปีนะคะสำหรับรถยนต์นะคะเขาก็รถจะถูกแจ้งจอดนะคะ แล้วก็ระงับทะเบียน ถ้าเราซื้อรถมือสองไปนะคะ เราก็จะต้องไปจดทะเบียนใหม่ เราก็จะต้องเสียค่าปรับเองด้วยนะคะ ก็บางคนเนี่ยเขาไปต่อภาษีเขาไม่ได้เอาเล่มไปนะคะ เพราะว่าเขาเอาสำเนาไปแทน เล่มก็อาจจะไม่ได้มีการอัปเดตหรือว่าไป ตอกมานะคะ ดังนั้นเราสามารถ double check ได้จาก 1 ไปเช็คตัวป้ายวงกลมที่ติดหน้ารถนะคะ กับ 2 ก็คือเช็คกับทางเว็บของกรมขนส่งทางบกก็ได้นะคะ โอเค หน้าต่อไปหน้าที่ 18 นะคะ หน้านี้จะเป็นรายการบันทึกของเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของรถนะคะ ว่ารถคันนี้ไปทำอะไรมาแล้วบ้างนะคะ อย่างคันนี้นะคะก็จะมีการแจ้งใช้รถในอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็จะมีการโอนกรรมสิทธิ์จากบริษัทนิสสันลิสซิ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลปกตินะคะ แต่ที่ข้อมูลที่ไม่ปกติเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นว่ารถมีการแจ้งจอดใหม่นะคะ หรือว่ามีการแจ้งจอดเพราะเกิดจากอุบัติเหตุ หรือมีการบันทึกว่ารถมีการติดแก๊สอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถเช็คจากตรงนี้ได้นั่นเองนะคะโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่จะไปซื้อรถมือสองก็อย่าลืมขอเจ้าของรถหรือว่าพนักงานเนี่ยดูตัวเล่มทะเบียนก่อนเช็คก่อนเพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ มีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ